กรมอนามัย แนะ 7 วิธีเอาตัวรอด เตรียมพร้อมรับมือเหตุแผ่นดินไหว แนะประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเตรียมพร้อมรับมือเหตุแผ่นดินไหว รอยเลื่อนสกายอย่างปลอดภัย เพื่อลดเสี่ยงอันตราย และผลกระทบต่อสุขภาพ ผลกระทบจากแผ่นดินไหว หากมีความรุนแรง อาจส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จากการพังทลายของอาคาร สิ่งปลูกสร้าง เสาไฟฟ้า และป้ายโฆษณาต่างๆ บางพื้นที่อาจมีไฟฟ้าลัดวงจร และเกิดอัคคีภัย ทำให้ประชาชนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และอาจส่งผลต่อภาวะจิตใจของประชาชนที่ประสบเหตุได้ กรมอนามัยแนะ 7 วิธี เตรียมพร้อมรับมือ และเอาตัวรอดจากเหตุแผ่นดินไหวอย่างปลอดภัยดังนี้ ให้ติดตามรับฟังข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐ แจ้งเตือนเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เมื่อเกิดเหตุให้ตั้งสติ อย่าตื่นตระหนก และเตรียมพร้อมอพยพอยู่เสมอ กรณีอาศัยอยู่ในบ้าน ให้หมอบลงที่พื้น ใต้โครงสร้างอาคารที่แข็งแรง ป้องกันสิ่งของจากเพดาน หรือที่สูงหล่นใส่ กรณีเปิดแก๊สปรุงอาหาร ให้หยุดทำและปิดแก๊สทันที หากอยู่ในอาคารสูง คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ ให้เตรียมอพยพ หากมีความรุนแรงต่อเนื่อง ให้รีบออกจากอาคารทันที โดยใช้ทางหนีไฟ ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด รีบออกไปให้ห่างจากตัวอาคารให้มากที่สุด และหากมีสมาชิกในบ้านที่เป็นผู้พิการ ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเสี่ยงทางสุขภาพ ควรพาออกจากพื้นที่โดยเร่งด่วน ออกห่างจากหน้าต่างประตู โดยเฉพาะกระจก เพื่อป้องกันอันตราย และลดความเสี่ยงการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากโครงสร้างที่ถูกทำลายจากแผ่นดินไหวรุนแรง กรณีอยู่นอกอาคารอยู่แล้ว ห้ามเข้าไปในอาคาร โดยจุดที่ยืนหลบภัย ต้องไม่มีสิ่งปลูกสร้างสูง ป้ายโฆษณา ต้นไม้ เสาไฟฟ้าโดยรอบ เพื่อป้องกันการถล่มหรืออุบัติเหตุ เตรียมเก็บสิ่งของที่จำเป็นให้พร้อม สามารถหยิบออกมาใช้ได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุ เช่น ยาสามัญประจำบ้าน ยาประจำตัว ไฟฉาย โทรศัพท์มือถือ และน้ำดื่ม ทั้งนี้ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์การเกิดแผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ ให้ดูแลเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ให้สังเกตทำความคุ้นเคยทางออกฉุกเฉิน หรือทางหนีไฟที่ใกล้ที่สุด หากเกิดแผ่นดินไหว จะได้หนีออกมาได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ลดการสูญเสียบาดเจ็บและเสียชีวิต แจ้งเหตุสาธารณภัยได้ที่สายด่วนนิรภัย 1784